สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Empress ไพ่สี่ดาบค่ะ สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้า ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มีชาววันศุกร์อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบางคนเนาะ อาจจะ พบเจอกับคนคนนี้นะคะ ดีลกับคนที่ทำงานนะ ทำงานที่เดียวกันในองค์กรเดียวกันในบริษัทเดียวกัน หรือเป็น connection ที่เกี่ยวข้องกับการงานแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม บางคนก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องราวของการงานจนกลายเกิดเป็นความสัมพันธ์กลายเป็นความรู้สึกดีๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ กรณีที่สองนะคะ เป็นกรณีของคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า อาจจะ เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเนาะ กับคนที่ อืม นอกเหนือจากที่เป็นชาวต่างชาติแล้วอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วด้วยอิทธิพลของไพ่ Empress เป็นไพ่ของ เขาเรียกว่าคน ถ้าหากว่าเป็น เป็นเพศ เป็น เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นเพศแม่อะไรอย่างเงี้ย อืม มีภาระความรับผิดชอบ อืม ภาระหน้าที่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนาะ แล้วก็ ไพ่สี่ดาบขึ้นมานะคะในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ไม่สามารถที่จะแบบแก้ณตอนนั้นแล้วเสร็จตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย คือปัญหามันเป็นปัญหาระยะยาวเป็นปัญหาคาราคาซัง นะคะเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยคนเดียว อืม นะประมาณนี้ก็ได้นะคะเออ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ สามถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่เดทนะคะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เอ่อบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนาะสำหรับใครที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มองว่าเอ่อยังมีการสื่อสารกันอยู่นะยังมีการสื่อสารกันอยู่ ยังยังอืมเขาเรียกว่าสถานภาพความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยด้วยอิทธิพลของไพ่สามเหรียญกับไพ่เก้าเอ่อขอโทษค่ะอิทธิพลของไพ่เก้า เก้าเหรียญนะคะกับไพ่สามถ้วยขึ้นมาไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังอยู่นะแต่ว่า ด้วยสถานภาพอะไรอย่างเงี้ยสถานะเออนะในความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่อยู่ไกลกันหรือว่าคุยคุยกันอยู่อะนะคะอืม สำหรับคนที่เข้าไป ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวพันนะคะกับสถานการณ์ของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอ่านะก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า จบความสัมพันธ์นั้นที่เป็นมีปัญหาคาราคาซังอืมแล้วยังมีช้อยใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะสถานการณ์ของคนที่เป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยเออนะชาวกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีช้อยใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในสถานะไหน เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นคนที่ชาวกรกฎคิดถึงนะคะมาดูความรู้สึกของคุณและเขากันว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวกรกฎก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เก้าดาบอ่าขอโทษค่ะเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ คิงถือดาบนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ คุณอาจจะคุยกับชาว เอ่อ ราศีธาตุไฟมิถุนตุล อ่า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวราศีพิจิกด้วยนะ อืม นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เอาจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณน่ะไม่ไว้ใจนะ คนคนนั้นน่ะ อืม อาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ คุณไม่ได้จะไว้ใจคนคนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวคุณมีความเคลือบแคลงระแวงสงสัยนะคะ กับ กับความสัมพันธ์หรือว่าคุณ คุณคลาแคลงใจกับสิ่งที่ อืม มันเป็นสัญชาตญาณน่ะ เออ เซนส์คุณมาว่าเขามีอะไรปิดบังหรือเขาพูดไม่หมดหรือ ปัญหาในความสัมพันธ์ที่คุณเคยเอ๊ะ เคยสงสัยอ่ะ มันจะจริงหรือเปล่า เออ ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับตัวคุณรอให้อะไรอะไรมันกระจ่าง อืม มันเหมือนกับตัวคุณรอเวลา คุณไม่ทำอะไรละ เหมือนกับคุณมีเซนส์ที่รู้อยู่ในใจอะ แต่เพียงแต่ว่ารอให้มันเปิดเผยออกมาเอง อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ด ดาบนะคะ แฮงแมน สองดาบนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เอาจริงๆแล้วอะตัวเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะ เออ เขา เขาพยายามนิ่ง หรือเขาคิดว่าคุณพยายามนิ่ง เขา เอ่อ เหมือนกับปกปิดอะไรบางอย่าง ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ปกปิดอะไรบางอย่าง เขาก็คิดว่าคุณปกปิดอะไรเขาบางอย่าง ที่อาจจะพูด ที่อาจจะพูดไม่หมด บอกไม่หมด โกหก พูดไม่ตรงกัน คิดไม่ตรงกัน อะไรประมาณเนี้ย อืม ตัวเขาพยายาม ที่จะค้นหาความจริง เอาจริงๆแล้วตัวเขาก็นิ่งเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับต่างคนต่างนิ่งอะ ต่างคนต่างดูสถานการณ์ว่า ใครจะพูดก่อน ใครจะ take action ก่อน หรือใครจะเกมก่อน อะไรประมาณนั้น แต่ตัวเขามีความระมัดระวังตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งหมายรู้สึกว่าทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ คิดไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก อืม คิดและรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าไว้วางใจ นะคะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ The Sun ค่ะ นั่น เอาแล้วไง แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สิบเหรียญ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์มีโอกาสมากๆเลยนะว่าสิ่งที่ถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยปกปิดอะไรบางอย่าง มีโอกาสที่ที่เรื่องที่ปกปิดนั้นมันจะเปิดเผยออกมา แล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องถึงคราวที่จะต้องหันหลังให้กันก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เออ เนาะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วย High Priestess นะคะ และเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่ทาโร่แนะนำว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณ จง เชื่อเซนส์ตัวเอง นะแล้วเงียบๆไว้อืมสิ่งที่คุณคลาแคลงสงสัยสิ่งที่คุณปัญหาที่มันคาราคาซังหรือวุ่นวายจิตใจอ่ะเออ คุณอยู่นิ่งๆได้เลยเดี๋ยวคุณจะได้รู้ อืมนะคะแล้วก็ ไพ่บอกว่า รออ่ะอืม รอนะคะไม่ต้องทำอะไร แค่ แค่ อืมเตรียมตั้งรับ นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยจิตใจที่เข้มแข็งก็พอนะประมาณนี้นะคะชาวกรกฎเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์มาให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ